คนไทยต่างประเทศประความสำเร็จของน้องเทนนิส พาณิภัค วงศ์พัฒนกิจนะครับนักกีฬา taekwondo ทีมชาติไทยนะครับรุ่นน้ำหนักไม่เกินสี่สิบเก้ากิโลกรัมหญิงสามารถคว้าเหรียญทองประวัติศาสตร์เหรียญแรกของกีฬา taekwondo ให้กับประเทศไทย
ค่ะ
และการเหรียญทองแรกของโอลิมปิกปีนี้นะครับ
ค่ะ
ของน้องเทนนิสวันนี้น้องเทนนิสนะครับก็ยังคงอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตเข้ากักตัวสิบสี่วันนะครับที่ผ่านมาครึ่งทางแล้ว
ค่ะ
และก็ให้เกียรติมารวมรายการทางโทรศัพท์นะครับเล่าบรรยากาศเล่าวินาทีประวัติศาสตร์ความรู้สึกให้ท่านผู้ชมชาวใต้นะครับสิบสี่จังหวัดของเราที่แรกตอนนี้
ค่ะ
รวมถึงที่ติดตามทางเฟซบุ๊กนะครับหลายจังหวัดด้วยได้รับทราบกันในน้องแหลงใต้นะ
อ่าน้องแรกไง
นะครับ เราไปทักทายน้องเทนนิสนะครับสวัสดีครับเทนนิสครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆทุกคนเลยค่ะ
ครับวันนี้พี่บอกเรียงกับพี่ยิ่งโอมนะครับเป็นผู้ดำเนินรายการ
ค่ะ
ครับ
ค่ะก่อนอื่นก็ต้องแสดงความยินดีกับน้องเทนนิสแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะที่คว้าเหรียญทองโอลิมปิกมาให้ชาวไทยเราได้ชื่นชมนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ครับน้องเทนนิส
ค่ะ
ครับน้องเทนนิสตอนนี้อยู่ที่ไหนบันทึกครับ
ตอนนี้กักตัวอยู่ที่ภูเก็ตค่ะอยู่ในแซนด์บ็อกซ์สิบสี่วันค่ะ
อืมได้กี่วันแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้ได้หกวันค่ะ
ทุกวันเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเราก็คุยกันต่อว่าถ้ากรบจากกักตัวที่สี่วันนี้ทำให้กันต่อแต่ไปแล้วกันก็เราก่อนเดินทางไปแข่งขันโอลิมปิกเนี่ยมีการเตรียมตัวฝึกซ้อมกันขนาดไหนบ้างแล้วก็ยิงโควิดปะเนี่ยเราฝึกซ้อมมากันเพื่อครับ
ใช่ค่ะ ค่ะก็ที่ช่วงโควิดค่ะที่กกทในแคมป์ทีมชาติเขาก็ปิดค่ะต้องมาซ้อมต่างจังหวัดที่เขาใหญ่ค่ะถึงก็ในแคมป์ก็เหลือแค่ห้าหกคน ซ้อมก็แบบแบบบรรยากาศมันก็เหนื่อยถึงก็แบบเหงาด้วยเพราะว่าคนมันน้อยมากๆค่ะแต่ก็ ผ่านมาได้เพราะว่าน้องๆเขาก็ cheer up ตลอดค่ะแบบให้กำลังใจถึงโค้ชก็ช่วยตลอดค่ะ
อืมตอนก็ได้คุยกับคุณพ่อคุณพ่อว่ายกไปแลน้องรู้ไหมคะว่าพ่อยกไปแล
อืม
หน่วยจับได้ค่ะพอแอป <laughs> จำรถได้ พอ
เออ
แอปค่ะ
พอไปยกไปเลยที่เขาใหญ่นะ
ใช่ค่ะยกไปแล้วถึงแบบเอ่อแอบแอบถึงค่ะนี่พีของของเนยเข้าลงไปเอาน้ำแข็งพอดีเขาเห็นพอพอมาเบ้า <laughs> เนยบอกไม่รู้มาได้ไงอะไรแบบนี้
อืมรอบหน้าพอพ่อต้องเตรียมตัวให้อย่าเอารถไปพอนะ
ยกไปให้กำลังใจ
ทีนี้ก็ที่เราจะไปแข่งขันค่ะน้องเทนนิสเราได้มีการวางเป้าหมายของตัวเองไว้พันธุ์มั้งคะ
<laughs> ค่ะทุกครั้งที่เนยไปแข่งค่ะเนยก็แบบวางแผนวางเป้าไว้คือเหรียญทองค่ะเพราะว่าเนยคิดว่า ตั้งเป้าหมายให้สูงไว้ก่อนนะคะแบบเหมือนฟันให้ไกลไปให้ถึงถึงแล้วก็แบบทำทุกวันแบบเนยก็อยากได้เหรียญทองเนยก็ซ้อมเหนื่อยร้องไห้เนยก็บอกว่าอยากได้เหรียญทองอยากทำให้ได้เป้าหมายของเนยก็คือแบบชัดเจนมากๆค่ะ
อืม
อืมก็คือตั้งเป้าเหรียญทองไปเลย
คือ
ใช่ค่ะ
คือถ้าตามประสบการณ์ก่อนหน้านี้เราก็เคยเคยไปถึงขั้นแข่งขันมาแล้วใช่ไหมครับโอลิมปิก
ใช่ค่ะเมื่อห้าปีที่แล้วค่ะที่บราซิลปีสองพันสิบหกค่ะ
ครับตอนนั้นเราเราพลาดผันเรื่องส่วนที่พลาดในปีห้าปีที่แล้ว
ห้าปีที่แล้วก็ สถานการณ์คล้ายๆกันเลยในรอบชิงค่ะเนยเป็นฝ่ายนำก่อนถึงเหลืออีกไม่กี่วิสุดท้ายประมาณสี่วิสุดท้ายค่ะเนยก็ โดนเข้าเตะเข้าที่หัวถึงก็แพ้ค่ะแต่ก็แบบครั้งนั้นก็เป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆทำให้เนยแบบถีบตัวเองขึ้นมาจากความพ่ายแพ้ในวันนั้นค่ะ
อืมนะครับนี่สุดยอดมาเลยครับมาที่รุ่นนะครับรุ่นที่สิบเก้ากิโลกรัมยิ่งเป็นมือวางอันดับหนึ่งเป็นความว่างเชียนเหรียญทองมันก็กดดันไหมครับเราวันนั้น
ค่ะเนยก็ไม่กดดันค่ะเหมือนแบบเนยก็ฝึกจิตใจมาด้วยค่ะก็แบบวางแผนมานานมากๆเขาก็ให้กำลังใจบอกว่าให้ลงไปเล่นให้สนุกไม่ต้องเครียด ไม่ต้องนึกถึงอนาคตหรือว่าอดีตว่าเราจะได้เรียนหรือว่าเคยแพ้มาเราแค่ทำวันนี้ให้ดีที่สุดเราลงไปเล่นให้เต็มที่ซึ่งก็สุดความสามารถค่ะ
อืมน้องเก่งมากนะ
เก่ง
ค่ะ
ร่างกายเราก็ได้แข็งแรงเราจิตใจมันก็ต้องเข้มแข็งด้วย
มาก
ค่ะ
นะคะ ทีนี้ก็ให้น้องเทนนิสได้เล่าถึงบรรยากาศในวันแข่งค่ะว่าจะผ่านไปแต่ละรอบนี่มันเครียดมากมายนะคะโดยเฉพาะนัดชิงเนี่ยเราไปเจอกับชาวสเปนใช่ไหมซึ่งเราก็ไม่เคยเจอเขามาก่อนเป็นชื่อมั้งคะ
ค่ะ น้องที่อยู่สเปนค่ะเขาก็เป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาค่ะเพิ่งขึ้นมาเขาก็คัดโซนยุโรปได้ค่ะที่เขาก็เป็นแชมป์ยุโรปนี่ก็ศึกษาเห็นวิดีโอเขาก่อนไปค่ะก็ได้ดูบ้างแต่ว่าเขาก็รอบรอบนั้นเขาก็แบบชนะจีนเซอร์เบียแบบคนเก่งๆเยอะมากค่ะ ก็แบบว่าไม่ไม่อะไรเนี่ยก็ได้วางแผนมาก่อนเดินทางมาแล้วค่ะเลยทำให้แบบไม่ตกใจที่จะเจอเขาค่ะ
อืมศึกษาคู่ต่อสู้
ครับศึกษามาแล้ว
ใช่ค่ะศึกษามาแล้วค่ะ
ห้าหกวินาทีสุดท้ายตรงนั้นกับน้องเทนนิสกับตอนนั้นหัวใจคิดอะไรกับ
ค่ะ หัวใจก็เห็นว่าแต้มเรายังตามค่ะถึงมันยังไม่หมดเวลาเนยก็อยากทำให้เต็มที่ค่ะ ถ้าวันนั้นเนยแพ้ไม่ได้เหรียญทองเนยก็จะได้ไม่เสียใจที่เนยได้ลงเล่นอย่างเต็มที่จนหมดเวลาแล้วค่ะเนยก็ทำให้เต็มที่ใช่ค่ะ
อืม ก็ถือเป็นวินาทีแห่งประวัติศาสตร์เลยนะครับตรงนั้นนะ
ค่ะ
นะครับเอาละครับช่วงการแข่งขันแน่นอนกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญครับ อ่าขอผีนะครับน้องล้านล้านที่เชียร์กันเนี่ย
ค่ะ
ได้ได้ได้มีโอกาสติดต่อไหมครับ
ต้องบอกว่าวันแข่งเนยไม่ได้จับโทรศัพท์เลยค่ะแต่ว่าโค้ชโค้ชเชค่ะเขาก็ ก่อนแข่งเขาจะวิดีโอคอลก็พอกับครอบครัวให้ก่อนแข่งทุกคู่ค่ะเพราะว่าทุกทีพอจะมาเชียร์ถึงขอบสนามทุกแมตช์แต่ว่ารอบนี้มาไม่ได้เพราะว่าโควิดค่ะเนยก็ไม่ได้คุยก็พอแต่ว่าโค้ชก็โทรให้ทุกรอบทำให้มีกำลังใจมากๆค่ะ
ค่ะตอนนี้พอคุยก็พอพอในแรกอะไรก็เรามางั้นน้องเทนนิส
อืม
ค่ะพอก็แบบเชียร์บอกทำได้ทำได้นิดทำได้ <laughs> นี่ก็แบบว่าคลายความกังวลที่แบบว่าตื่นเต้นอยู่ก็แบบได้เห็นหน้าพอกับลานล้านก็ดีใจค่ะ
อืมครับน้องเทนนิสก็ต้องต้องอ่าผ่านกันมาตั้งแต่ ฝึกซ้อมมาแต่อายุประมาณเท่าไรได้กับน้องกับเล่นเทนนิสเอ่อเล่นเทควันโดมา
เล่นเทควันโดตอนเจ็ดขวบค่ะ
โอ้
ค่ะ
ก็มีพอกับรับนั้นมาตลอดใช่ไหมครับ
ค่ะพอก็ผลักดัน ให้โอกาสเนยได้เลือกเล่นกีฬาที่เนยชอบทุกๆกีฬาเลยค่ะคือที่บ้านเนยชอบกีฬา ก็แบบสนับสนุนทุกๆด้านของกีฬาแล้วก็ไม่ให้ทิ้งการเรียนกันค่ะก็มีคติประจำครอบครัวก็แบบเรียนดีกีฬาเด่นค่ะ
อื
อืม
ม
ที่บ้านนี่มีแบบมีชื่อเป็นนักกีฬาหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมีชื่อโบลิ่งเบสบอลถึงเอาเทนนิสค่ะสามคนเนยเป็นคนสุดท้อง
อ้าว
โบลิ่ง
โบลิ่งเบสบอลเทนนิสนะครับ
ใช่ค่ะ
ที่บ้านอะนะ
ค่ะ
เราทำให้น้องน้องน้องเทนนิสเลือกเทควันโดค่ะนี่พี่อ้อมก็พี่เบาเกรียงหนังเล่งแข้ง
<laughs> ค่ะ
เออ
ดีพิษตลอดน้องเทนนิสแข้งเทควันโด
สงสัยอ่ะ
ค่ะ
ทำให้ชอบกีฬาชนิดนี้คะ
เนยก็แบบเล่นมาหลายกีฬาค่ะเพราะว่าแบบที่บ้านชอบกีฬาลองเล่นมาทุกกีฬาแล้วค่ะแต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้ดีสักกีฬาหนึ่งแบบวอลเลย์บอลค่ะเนยก็ไปเล่นครูก็ชมเนยว่าเล่นดีมากแต่ไม่ไม่เคยให้เนยลงตัวจริงเลยเนยเป็นแค่ตัวสำรองทุกที ซึ่งเนยก็แบบเล่นว่ายน้ำพอเป็นครูสอนว่ายน้ำค่ะเนยก็ไปว่ายว่ายไม่เป็นบอกพอว่าขอแช่แช่น้ำอย่างเดียวได้ไหม คือแบบเทควันโดเป็นอะไรที่มาได้ไกลที่สุดค่ะ
อืมนะครับอ่าก็ก็พอเปิดการเล่นกีฬาทุกกีฬานะครับ
ค่ะ
ก็มีน้องๆเยาวชนวันนี้มากมายได้ที่ชมอยู่แล้วก็อ่าชื่อว่าเห็นน้องเทนนิสเป็นไอดอลนะครับอยากจะฝากถึงน้องๆที่กำลังจะเล่นกีฬาโดยเฉพาะ
ค่ะ
taekwondo แบบเรื่องรางกับ
ค่ะเนยก็ไม่น่าจะจำกัดแค่กีฬาเทควันโดหรือว่านักกีฬาอย่างเดียวค่ะเนย อยากบอกทุกคนว่าทุกคนมีความเก่งความสามารถที่ไม่เหมือนกันค่ะบางคนเรียนเก่งเล่นกีฬาเก่งเล่นดนตรีวาดรูปคือแต่ละคนมัน มีความสามารถที่แตกต่างกันแล้วก็เก่งในแบบของตัวเองค่ะอยากให้ทำตามความฝันถึงทำในสิ่งที่ชอบสิ่งที่มีความสุขค่ะ
ค่ะ
อืม
ทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงวินาทีสำคัญไหมพี่เบาเกรียง
ครับ
นะคะตอนที่เราได้เหรียญทองแล้วอะค่ะตอนนั้นขึ้นไปอยู่บนแทนเรารับเหรียญทองในชาติไทยทั้งขึ้นตอนนั้นเราภูมิใจขนาดไหนคะน้องเทนนิส
ค่ะ คือพอแข่งเสร็จเนยจับโทรศัพท์เนยตกใจมาคนเชียร์เนยเยอะมากค่ะเนยก็ดีใจซึ่งก็ แบบดีใจมากๆที่ในค่ำคืนนั้นนะคะเนยเป็นความสุขเล็กๆที่ทำให้คนไทยยิ้มได้มีความสุขเฮกันทั้งเมืองไทยทั้งทั่วโลกค่ะก็มีความสุขมากๆเนยก็ร้องไห้ซึ่งก็เนยก็ซ้อมมาหนักมากๆเลยมาถึงวันนี้ได้คือแบบมันผ่านความเหนื่อยความท้อ โดนเตะเตะกับผู้ชายทุกวันโดนอัดทุกวัน <laughs> มันเหนื่อยมากๆจนวันนี้ทำได้หนูก็แบบร้องไห้มาเลยค่ะ
อืมนะครับความสำเร็จนอกจากครอบครัวแล้วก็คือมีโค้ชอีกคนหนึ่งโค้ชเชยองซอกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
น้องน้องมีมีนิยามไหมครับโค้ชคนนี้ปัจจุบันครับ
โค้ชหน่วยก็ โค้ชเชก็เป็นเหมือนผอของหน่วยเลยค่ะเขา หน่วยอยู่กับเขามาตั้งแต่อายุ สิบสามปีค่ะจนจนตอนนี้ยี่สิบสี่แล้วค่ะโค้ชก็
อืม
ช่วยหน่วยทุกด้านทุกเรื่องเป็นเหมือนผอเลยค่ะ ใช่
เขาเขาเข้มงวดขนาดไหนครับ
เขาเข้มงวดเขาก็แบบ จริงจังมากๆค่ะในตอนซ้อมนี่คือเขาจริงจังดูไม่อยากไม่ยอมให้เล่นกันแบบห้ามมีรอยยิ้มคือทุกคนต้อง จริงจังเข้มแข็งซึ่งก็ มีระเบียบวินัยสูงค่ะ
อืม นะครับ
ค่ะ แล้วทีนี้การแข่งขันเทควันโดของเราค่ะน้องเทนนิสในระดับนานาชาติมาถึงวันเนี้ยเราคว้ามาทุกแชมป์แล้วไหมคะหรือว่ายังมีรายการไหนไหมที่แบบยังไม่ได้ต้องเอาให้ได้น้องเทนนิส
ตอนนี้ของหนูก็ครบแล้วค่ะได้เหรียญทองได้แชมป์ทุกรายการแล้วแต่หนูก็ไม่หยุดเพียงแค่นี้แน่นอนค่ะมันก็เป็นเหมือน เอ่อแรงกระตุ้นแรงผลักดันให้หนู ยากที่จะรักษาตัวเองเพื่อเป็นมือหนึ่งหรือว่าเป็นเหรียญทองต่อไปค่ะแต่ก็ไม่กดดันตัวเองค่ะอยากทำให้ดีที่สุดในทุกๆวันค่ะ
อืม อืมนะครับเอาละครับทีนี้พี่บอกเกียงเป็นเป็นกับน้องเทนนิสต่างโลกออนไลน์นะครับติ๊กตุงติ๊กตอกต่างๆเห็นน้องเทนนิสรีวิวเหรียญทองเนาะช่วยรีวิวให้ฟังนิดได้ไหมครับว่าเหรียญทองที่ได้มานี่เป็นพื้นว่างกับ
<laughs> ค่ะ มันก็ มันนักดีค่ะ <laughs> แต่มันก็มีคุณค่าทางจิตใจมากๆค่ะนี่ก็ดีใจที่ได้อันนั้นมา มันก็เป็นเหรียญทองที่ทำมาจากขยะรีไซเคิลค่ะ แบบญี่ปุ่นเขาคิดคิดมาแบบเป็นอย่างดีว่าแบบขยะจากอันนั้นมาทำเหรียญทองเหรียญนี้ซึ่งดอกไม้ที่ได้ก็เอามาจากพื้นที่ที่แบบประสบภัยใน
อ้าว
ที่ญี่ปุ่นนะคะเขาก็เอามาทำเป็นดอกไม้ค่ะ
ครับนักไหมครับนักไหมครับเหรียญทอง
นักค่ะนักแต่ว่าทื่อทั้งวันทั้งปีก็ได้ค่ะ
ให้ชื่อนานเท่าไรก็ได้
<laughs> ค่ะใช่ค่ะ
เออเอา เอาเลยครับหลังจากครบสิบสี่วันที่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แล้วจะไปไหนต่อกับน้องเทนนิส
ค่ะต้องเอ่อนายกสมาคมค่ะเขาก็อยากให้กลับที่กรุงเทพที่แคมป์ก่อนค่ะเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ก็ติดเชื้อเยอะค่ะยังไม่อนุญาตให้ไปขอบคุณที่สุราษฎร์ค่ะเพราะว่าเขาค่อนข้างกังวลกลัวว่าจะติดโควิดก็รอให้ผู้ติดเชื้อเอ่อผู้ติดเชื้อเล็กเล็กเบาลงค่ะ
อืมก็คือไปกรุงเทพก่อนส่วนจะได้กลับมาสุราษฎร์วันนี้ก็ต้องรอติดตามนะ
อืม
ใช่ค่ะแล้วสถานการณ์ดีถึงก็จะรีบกลับมาที่บ้านเกิดเลยค่ะ
คะ ค่ะ
ครับแย่น้องเทนนิสฝากความห่วงใยพี่น้องคนไทยนะครับที่กำลังประสบปัญหาเรื่องโควิด สิบเก้า อยู่ในขณะนี้นะครับ
ค่ะนุ้ยก็ เห็นติดตามสถานการณ์ตลอดค่ะนุ้ยก็แบบเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
และก็ฝากซึ่งน้องๆเยาวชนนะครับหรือว่าท่านผู้ชมที่ดูอยู่
ค่ะ
ว่าจะมาประสบความสำเร็จได้เหมือนน้องเนี่ยนะครับเราต้องมีความตั้งใจต้องทำกับปัดเรื่องบ้างกับเชิญครับ
ค่ะก็ฝากถึงน้องๆค่ะกว่าจะ มาถึงวันนี้มันก็ไม่ง่ายเลยค่ะต้องผ่านความอดทนความเหนื่อยมาค่ะแต่มันต้องแลกด้วยความ เสียเวลาเอาเสียเวลาที่เราจะได้ไปเดินห้างเดินเล่นหรือว่าเที่ยวค่ะเราก็ต้อง แบบว่าทุ่มเทให้กับสิ่งสิ่งนี้ที่เรามีความฝันไว้ค่ะอยากให้น้องๆอดทนมุ่งมั่น แล้วก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
อ่าครับผมเอาวันนี้พี่บอกเกลียนน้องยิ่งออมนะครับในการเล่นข่าวชาวใต้เป็น
ค่ะ
ค่ะ
กำลังใจน้องเทนนิสสู้ต่อไปนะครับแล้วก็แสดงความยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากๆที่ให้เกียรติรายการครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะแต่ในพูดใต้ไม่ค่อยชัดต้องขอโทษทาง
ค่ะน้องเทนนิส
แกล้งครับพูดแกล้งหมาครับ
อันค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับนั่นคือเสียงของนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทย
เทควันโด
ใต้ ไม่ชัด สวัสดีค่ะทุกคนพูดไม่ชัดเพราะผีเพิ่งหัดเมื่อวานนี้ยาวเลย ไอเนี่ยมันไปไหนละมันกลับไปแล้วเหรอ พูดใต้ตลกไหมคะทุกคนคะฟังบอกเข้าใจ <laughs> ตลก พยายามอยู่ค่ะเพราะว่าไม่ค่อยได้พูดกับใครเท่าไหร่พูดกับพ่ออย่างเดียวก็เลยเป็นอย่างนี้แล้วอยู่กับพ่อตอนนี้ก็แบบว่าไม่ค่อยได้พูดใต้ค่ะก็เลย ออกจะทองแดงสักหน่อยนะคะ ทุกคนไปเรียกจูเนียร์มาหน่อยค่ะจูเนียร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่าทุกคนที่ดู Facebook ในแฟนเพจนะคะก็อยากจะเอ่อกิจกรรมที่เล่นอยู่ค่ะก็จะแจกเพิ่มสามรางวัลนะคะจากคนที่มียอดกดไลค์ที่รูปภาพอันนั้น มากที่สุดสามรางวัลค่ะสามสามอ่าสามใช่ค่ะ สวัสดีค่ะใช่ค่ะต้องกลับแคมป์ก่อนค่ะเพราะว่านายกสมาคมเขาไม่อนุญาตค่ะซึ่งเราก็ไม่มีอำนาจที่จะตัดสินใจนะคะว่าเราจะ ต้องไปทางไหนค่ะเราก็ต้องตามเขาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะใครวาดรูปชิงเสื้อน้องนะคะใครวาดรูปชิงเสื้อนี้นะคะแจกห้ารางวัลที่นิดชอบแล้วก็เพิ่มอีกสามรางวัลที่มีคนกดไลค์มากที่สุดค่ะ พูดอีสานหน่อยพูดอีสานยังไงอะพูดว่าอะไรอะ ว่าวบ่เป็นว่าวบ่เป็น พูดภาษาเหนือดีกว่าเปิ้นเปิ้นครอบขุน เปิ้นครอบขุนที่เชียร์เปิ้นนะ เปิ้นครอบขุนที่เชียร์เปิ้นเจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคน เสื้อยังออกแบบไม่เสร็จเลยค่ะเป็นเสื้อตัวใหม่ ตอนแรกเขาออกแบบมาเสร็จแล้วแต่ว่ายังไม่โดนใจก็เลยให้พี่เขาช่วยแก้ให้หน่อยแบบอยากได้แบบโลกสดใสโลกสดใสสีแบบจี๊ดจ๊าด สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สัมภาษณ์ต่อ
สัมภาษณ์เสร็จแล้วค่ะ
โอ้เร็วนี้เร็วนี้
แล้วนี่ผู้ตายมานี่สวัสดีค่ะพี่น้องชาวใต้ค่ะ
มีอะไร มีอะไรถามนี่
กินข้าวแล้วค่ะกินข้าวแล้วค่ะเนยพูดใต้ไม่ค่อยชัดนะคะเพราะว่าเนยไม่ค่อยได้พูดค่ะเนยขอโทษทุกคนด้วยนะคะถ้าเนยพูดไม่
มีอะไรควรถามนี่
ถูกต้องค่ะ
ไป
ขอโทษค่ะ
ไปมา ไม่ต้องพูดมึงอะ
ไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูด
สวัสดีค่ะขอสามท่านะนะขอสามท่าก่อน
พูดภาษาไทย ไม่ใช่พูดภาษาไทยพูดแล้วภาษากลางนี่ภาษากลาง
พูดภาษากลางนะเราก็พูดภาษากลางอยู่เนี่ย
เอาฟิลเตอร์ออกพี่นิดเขาบอกเอาฟิลเตอร์ออก
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ สักครู่ค่ะว่าวอีสานบ้างนะว่าวอีสานหอค่ะอ๋อว่าวไม่เป็นนี่ค่ะ ว่าวได้ว่าวได้ วันดีเอ้ยภาษาอีสานพูดยังไงวะเดี๋ยวต้องไปเรียนก่อนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมารอบหน้าพูดภาษาอีสานแน่นอน
เป็นอย่างไร
เปิ้น เปิ้นชอบกินทุเรียนเปิ้นชอบกินทุเรียน
อันนั้นภาษาเหนือไม่ใช่เหรอ
<laughs>
บ้านเดียวกันเขาบอกบ้านเดียวกัน
ค่ะตอนนี้ยังไม่ได้ไปสุราษฎร์นะคะตอนแรกเราจะไปวันที่สิบ
เน็ตไลฟ์ เน็ตเร็วไหมครับเน็ตเร็วไหมครับผมกระตุกหรือเปล่านี่
แต่ว่าต้องถูกเลื่อนออกไปก่อน
กระตุกครับ
มีคนโทรมาค่ะ สักครู่ค่ะ สวัสดีค่ะโอ้ยแป๊บนึงนะคะ ตื่นแล้วค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ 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 ได้ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ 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 ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ฮัลโหล
นะครับสอบด้วยเรียนด้วยดีมากเลย
สวัสดีครับ
บอกให้พี่นิดด่าหน่อยโอ้เขาชอบให้มึงด่ากูเนาะ
<laughs>
พี่เนี่ยถ้าไม่มีโควิดอยู่ที่ญี่ปุ่นไหมคะหรือกลับมาแล้วน่าจะกลับมาแล้วนะครับผม
สวัสดีค่ะ
แต่น่าจะอยู่ที่ญี่ปุ่นไม่กี่วันแต่ว่าอาจจะได้เที่ยวเนาะได้ได้เที่ยวเนาะ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ สองพันกว่าคนค่ะ สวัสดีในเฟ
โอ้สวัสดีครับผมสี่ร้อย
ซ ในเพจเฟซบุ๊กแปดร้อยเจ็ดคนค่ะ สวัสดีค่ะ กักตัวเสร็จแล้วไม่ได้กลับสุราษฎร์นะคะต้องขึ้นกรุงเทพก่อนค่ะ
ทำไมต้องเกณฑ์อะดิ นิด อันนี้คิดเกมให้หน่อยดิ
เกมเหรอ
เออเนี่ยจะแจกอันเนี้ย ขอให้แจกสี่อันแต่แจกสามอันก่อน
เกมอะไร เกมอะไร ทุกคนช่วยคิดเกมหน่อยค่ะ แจกของอีกแล้วค่ะ แจกของอีกแล้วค่ะ
เมื่อกี้ถามว่า ให้วาดรูปดีไหม เขาบอกว่าอะไรวะ
สวัสดีค่ะให้แหลงใต้อีกแล้วเหรอคะ
ไม่เอาวาดไม่เป็น ไม่สวย
ใครใครแหลงใครแหลงภาษาภาษาอีสานได้บ้างคะ พิมพ์มาหน่อยค่ะ เดี๋ยวจะอ่านตามค่ะ
ไม่ ไม่ไม่ ไม่ ไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูด มึงอะไรไม่ต้องพูด
นั่นมันมันเริ่มแล้วมันด่าแล้ว
สวัสดีค่ะ
ไปสอบแล้ว เนี่ยโอเคครับสู้ๆนะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตั้งใจสอบนะครับผมขอให้สอบได้ ขอให้เดาถูก
ทั้งใน TikTok ในเฟซทั้งเฟซ เดี๋ยวไปไลฟ์ในเฟซอย่างเดียวก่อนนะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ ไปไปดูใน TikTok นะคะ
ขอให้ เขาบอกขอให้ได้
ในเฟซน้องไม่กล้าพูดเยอะค่ะ <laughs> คำหยาบค่ะ
โอ้ยเปิดเด็ก
ผู้ใหญ่ดูเยอะค่ะ ใน Facebook ไปดูใน TikTok นะคะ
สาธุสาธุเขาบอกสาธุเนี่ย พี่ด่าหน่อย
ว้าวได้จ้า
ให้ด่า
ว้าวได้จ้า ไปดูใน TikTok นะคะ ไปก่อนนะคะ
ทำไม